สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาข่าวของรอกรุ่นใหม่มาให้นานาได้รู้จักกันครับมันชื่อว่า เป็นรอกเบสที่ชื่อว่า Silver Creek Air TW Stream Custom ครับ เท่าที่ผมค้นดูนะ ได้ว่า ไม่เคยมีรอกเบส ไม่เคยมีรอกเบสที่อยู่ในซีรีส์ Silver Creek เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคันเบ็ดกับเหยื่อ ซึ่งมีมานานแล้วเป็นอุปกรณ์ตกปลาที่เอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้ตกงานสตรีม โดยเฉพาะงานสตรีมงานภูเขาครับผมเดี๋ยวผมจะมาขอพูดเล็กๆน้อยๆดูแล้วกัน ปึ๊บโอเค มันได้ว่าเพิ่งออกมาเขาบอกว่า กดแปลเป็นไทยเลยแล้วกัน เป็นปี 2022 เดือน 1 จะเปิดตัวนะ ใครที่ อยากได้ก็ เก็บตังค์รอได้เลยครับรอกตัวนี้ออกแบบมาเพื่องานสตรีมโดยเฉพาะเลยนะ body เป็นเหมือนกับของ ผมมองว่าคล้ายกับ Alpha Air รุ่นล่าสุดAlpha Air รุ่นล่าสุดคล้ายกันทั้งด้านนี้ด้านข้างยกเว้นตรงนี้ครับที่จะต่างกันอยู่ครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ดูเหมือนจะเป็น spool นะ spool ของรุ่นนี้มันจะเป็น spool ของมันเลยเป็นแบบว่าโรเตอร์เหนี่ยวนำคงที่ครับ ผมเคยทำนี่ผมทำไว้ใน Fishing Thai ดูอันนี้ ดูจาก Fishing Thai ก่อนละกัน นี่ครับแต่ว่า Mountain Stream ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานน้ำไหลบนภูเขาโดยเฉพาะ เพราะงั้นรอกตัวนี้จะไม่ใช่รอกตีไกลนะแต่เป็นรอกที่เอาไว้ตีเบาแล้วก็อยู่ในระยะ หวังผลเท่านั้นสายมันจะมีความจุน้อยครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ครับเขียนไว้ว่าแต่ว่ามีโดยเฉพาะงานสตรีมเหยื่อปลอม รอกเบสคิดว่าเป็นครั้งแรกที่ เปิดตัวเป็นรอกในชื่อของ Silver Creek Air TW Stream Custom ครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยได้ว่าพัฒนาระบบใหม่ๆออกมาตลอดนะครับแล้วก็มาเพิ่งจะมี spool แบบนี้ขึ้นมาเป็น spool ที่ อยู่ในซีรีส์ของ Silver Creek ครับสีเงินเดี๋ยวดูหน้าตาของ spool ก่อน เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บ spool มันจะออกไปทางหน้าแคบครับ หน้าแคบ เพราะฉะนั้นมันจะจุนอกจากมันจะตื้นแล้วหน้ามันยังแคบด้วย เพราะนั้นเวลามันตีสายครับมันจะตีออกไปได้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมี มันจะส่งเหยื่อได้ดี ส่งเหยื่อได้ดี เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอตัวเกียร์ตายอะครับ มันไม่ต้องวิ่งไกลอะครับ มันไม่ต้องวิ่งซ้ายขวาในระยะที่ไกลกว่า ไกลไกลแบบที่เราใช้ปกติ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะ วิ่งได้ค่อนข้างใกล้ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้ spool ก็เป็นปกติครับ G1 Duromine spool ขนาด 28 มิลลิเมตรนะครับ เป็น spool ปกติของเขา โอเค พอดีว่ามันรอบมันเพิ่งออกแต่ผมก็คือเอามาให้ดูคร่าวก่อน ตึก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 นี่ครับ เดือน 1เดือนหน้านะครับ จะออกที่ญี่ปุ่น ส่วนไทยน่าจะลอยประมาณเดือน 2 เดือน ออกมาก็เป็นรอบ 8.5 ถือว่ากลางๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน้ำหนัก 170 กรัม รู้สึกจะ เบากว่า หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนี่ก่อน ตึก น่าจะเบาหรือหนักกว่าสติไอ Alpha Air นี่ครับ Alpha Air อันนี้ Alpha Air นะครับ Alpha Air TW Alpha Air TW หนัก 160 กรัมนะครับ หนัก 160 กรัม ส่วนเจ้า ตัวนี้หนักอยู่ที่ 170 กรัม เบรกเท่ากันนะ เบรก 3.5 spool เท่ากัน ใส่สาย 60 ปอนด์ได้ ไม่ใช่สิ ใส่สาย 6 ปอนด์ได้ 40 เมตร เจ้า นี่เท่าไหร่ <coughs> ไหนดูซิ ใส่ ได้ที่ 6 ปอนด์ 6 ปอนด์ได้ 45 เมตร แสดงว่าตัวนี้ใส่ได้มากกว่านะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ดูก่อน 45 กับ 40อ๋อ น้อยกว่านิดเดียว แสดงว่า spool ของเขาอ่ะลึกกว่ากันนิดนึง ลึกกว่ากัน ลึกกว่าอัลฟาหน่อยนึงครับ ลูกปืนเท่ากัน ราคาของอัลฟา ราคาอัลฟาถูกกว่าหน่อยนึงครับ โอเค ก็ยังถูกกว่า สตีทแอร์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ใครอยากได้รอกที่ราคาหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยครับรอแล้วงานสตรีมแท้ๆลองดูอันนี้ก็ได้ครับ รอกตัวนี้รู้สึกว่าจะ เป็นงานน้ำจืดอย่างเดียวนะ แขนเขินโอเค ขอจบเพียงแค่นี้กะจะมาคุยนิดเดียวไปมายาว ก็ยังไง ค่อยถ้าเกิดว่าสนใจข่าวๆอะไรใหม่ๆของแมวบ้าตกปลาก็กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ